ว้าว โอ้ยสวยมากเลย ว้าวซากุระร่วงเป็นฝนเลยอะ สวยมากเลย ของจริงสวยมากๆเลยค่ะ ว้าวซากุระร่วงแล้ว ดูสิปลิวว่อนมาเลยสวยมาก ไทชิของเราก็ไปกระโดดโลดเต้นอยู่นู่น เอตาจะไปขึ้นสไลเดอร์แล้ว เอตาจะไปขึ้นสไลเดอร์แล้ว ไทชิไปดูน้องหน่อยเร็ว สนุกอะลูก เดินใหญ่เลย โอ้ยส่วนนี้ซากุระเต็มเลย เอ๊ะหิวน้ำเหรอ ไทชิ ขโมยน้อง เอาเอตาอยากเล่นสไลเดอร์เหรอลูก อยากเล่นสไลเดอร์เหรอคนนู้นอะ ไปไหนลูกเอตา พาเล่นสไลเดอร์เสร็จ เดินไปไหนเนี่ย จะไปแย่งลูกบอลเขาเล่นแน่เลยอะ เอตาลูก เอตาครับ ไปไหนลูก มาไปแย่งไปเล่นลูกบอลกับเขาแน่ๆ เอ๊ไปไหน เอตา จ้าจ้าจ้า สื่อไทชิโจสื่ออาโจ สื่อ เอตาดูพี่เล่นนะอาจารย์ อ๋ออาไทชิโยกโยกเอาโยกโยก เก่งจังเลยเอาโยกโยก โอ้ยเล่น เล่นจนแก้มแดงเลย <laughs> สนุกเขาแหละ คนนี้ล่ะ คนนี้ก็เดินทั่วเลย เออเอาเอตาไปวิ่งเล่นซากุระลูกเออซากุระร่วงลูก อือหือถ่ายไม่ทันสักทีตอนมันร่วงกราว อ๋อไปแล้วเอตามีคนอุ้มแล้ว <laughs> เอาเอตาโดนลุมอุ้มแล้วนู่นน่ะ โดนลุมอุ้มแล้ว โอชิลิโอชิลิโอชิลิ บูบูบู โอชิลิโอชิลิโอชิลิ โอชิลิโอชิลิเหรอ โอชิลิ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  โอชิลิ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  ว้า ปู นี่วากาพาไปถอยแว่นใหม่นะคะ เป็นแว่นบลูไลท์นะคะ ไว้ป้องกันสายตาตอนเล่นโทรศัพท์หรือว่าวาดรูปใน iPad นะคะ สิชาเลยเลือกแบบ 40% มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสวยไหม อาริกาโตอาชิอาริกาโต นี่นะสิชาเลือกสีนี้มานะ เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะคะ มาเดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะ มัดจุกด้วยวันนี้ เป็นอีป้าเลย <laughs> เป็นคุณป้าเลยไหมอะใส่แว่น ไอเช เอตาหลับ มัดจุกจะได้สบายสบายตา เอาจุกออกดีกว่าเนาะ มัดจุกแล้ว แก่มากเลย ถ้าปล่อยผมแล้วแบบว่า หล่อมากค่ะ หล่อไหม ผมสั้นแล้วแบบว่าหล่อเลยอะ รู้สึกตัวเองหล่อ ไม่ได้สวยนะหล่อ เป็นไงป๊าป๊า อีเดสกะ ตอนลองที่ร้านมันจะดูโอเคนะ <laughs> ทำไมกลับมาถึงบ้านแล้วมันแปลกๆ โอเคไหมอ่ะ เอตาหลับ มองไม่เห็นนะ เอตานอนอยู่ข้างใน อีจ้าจี อัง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  กะเขาอยากลอง เฮ้ยทำไมยูโอเคอะ
โอเคเหรอ
ใช่
ใส่อันนี้ใส่เมกะเนทุกวันไง
เฮ้ย this color สวยอะน่ารัก ต่อไปก็ นี่นะ ตัดคลิป วาดรูปใน iPad วาดสติกเกอร์ขาย สบายสายตาแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาทำงานช่วงลูกหลับตอนกลางคืนนะคะ ก็คือแบบว่า จะปิดไฟ หมดทั้งห้องใช่ไหมมันก็มืดทำให้แบบแสงจากโทรศัพท์ แล้วก็จอ iPad อ่ะ มันแรงมากค่ะ จนแบบว่าสิชาแสบตาไปเลยอ่ะ ก็เลยบอกว่ากะว่าอยากได้แว่นแบบเอามาตัดแสงนิดนึง ก็เลยเนี่ยค่ะวากะก็เลยพาไปซื้อมาแล้ววันนี้ ตอนแรกจะสั่งในเน็ตไปลองดีกว่า จะได้แบบว่ารู้ว่า เราชอบแบบ ดีไซน์ไหนสีไหนอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็จะเอาอีกแบบหนึ่งอะแต่ว่ามันหมดต้องรอสั่งในเน็ตอย่างเดียว ก็เลยแบบว่าเอาอันนี้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันมีที่ช็อปเลยก็เลยถอยมาเรียบร้อย ราคาก็ไม่แพง ไม่แพงมากค่ะ แค่ 5,000 กว่าเยนเนาะ ไม่เกิน 6,000 เยนค่ะ เพราะว่ารวมแวตด้วยก็ 5,000 กว่า 5,000 เท่าไหร่ปะปะ 5,000 5,600
500 5,500。
แวตอะ ไหน มีแวตไหม 5,500 แวตอีกแวต 10% ปะ
อืม ไม่
5,700 ไม่ ฟรีแวตเหรอ
อิงอันนี้5,000 10%ด้วยก็5,500
อ๋อ รวมแวตแล้ว รวมแวตแล้ว 5,500 เยนค่ะ ไม่แพงเนาะ ได้อยู่เนาะ สบายตาแล้วคราวนี้
大使。
ไอโจซื้อ
あ、危ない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 。
ลูกผิดฝั่ง ลูกผิดฝั่ง อ่ะมวยไกลมวยไกล
こう。
ให้ ให้โดโซ
はい、下下ろして。ほら、下に下ろして。
อาโจ
ういー。
ซื้อ かわいい เหมือนมีไฟที่ปากด้วย สาลาย ข้าวติดปาก เฮ้ยเอาทัดผมทัดผม เอ้ยคาวาอิ เอาทัดผม โอเค โอเคเอาทัดผม อาจารย์จังเอา ให้ให้ให้โคจิโคจิโคจิไอ้โคจิไอ้โอเค ไหนมิเตมิเตให้มามาดูหน่อย เซโนอาจารย์จู สวย เออเอาใส่เอาติดเอาติดผมไว้ โอเค เอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> ถ้าจะชอบ ใส่ให้มาม่าสิ อ่ะ ใส่ให้มาม่าหน่อยฮาชิ
えっと。
มาใส่ให้มาม่าหน่อยสิ ใส่เองใหญ่เลย อ่ะ ใส่ อู้ ใช่เหรอ ใส่ถูกฝั่งเหรอ ใส่ยังไง โอ้โจสึโจสึ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เป็นแค่แว่นตัดแสงเฉยๆ เออ
あ、パパと一緒や。
โอ้โจสึ <laughs> ใส่เหมือนป๊าป๊าเหรอ ไหนดูสิ เหมือนป๊าป๊าไหม ไหนฮาชิ ฮาชิไหน โอนาจิป๊าป๊าไหม
タチほら。
อาจารย์
<laughs> かわいい。
นี่ มีถุงใส่แว่นมาด้วยนะ จ้า กระเป๋าใส่แว่นเป็นแบบนี้นะ น่ารักเนาะ